สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็ พาท่านผู้ชมมาวัดศรีดารามมาขอพรปู่ย่าค่ะแต่ว่าเราจะไปไหว้พระจักรพรรดิซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอ เปิดเนตรน้ำเพิ่น มากับพระหัตถ์กับพระนองคำแพงค่ะ เดี๋ยวไหว้ปู่ พระจักรพรรดินี่ก็สิ ไปไหว้ปู่ศรีสุโธกลางน้ำเนาะค่ะ วัดศรีดาราม เคยมาเฮ็ดมาสร้างแต่สมัยก่อนเนาะเมื่อสองสามปีที่แล้วเนาะค่ะ สร้างปู่ศรีสุโธน้ำกันกับ เอฟ ซี โดยแรงศรัทธาจาก เอฟ ซี ผู้อยู่ทั้งบ้านได้ร่วมกัน หมอเพิ่นเป็นคนสร้างหมอคิดเป็นคนสร้างองค์ปู่พญานาคองค์ที่อยู่หลัง พระจักรพรรดิเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้นำเหรียญออกมาให้ เอฟ ซี บูชาได้เงินส่วนหนึ่งมา ร่วมกันทำ บรรยากาศภายในวัดค่ะ ปู่ศรีสุโธ ขึ้นฮอดปู่ ศรีดารามปู่ไปอยู่ซ้าย สร้างแล้วว่ามาอยู่ ก็หมอคิดเนาะคนมาสร้าง คนภาคสร้าง แล้วก็ได้เงินจากส่วนหนึ่งในการบูชาเหรียญ รวมมาสร้างกับหมอคิด เอฟ ซี ผู้อยู่ทางบ้าน ก็คนก็มาบ่ขาดค่ะ มีที่ให้ บูชาดอกไม้ ที่วัดศรีดารามนะคะบ้านคำศรีดาอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรค่ะ เดี๋ยวพาไปลอด ถ้ำ ไหว้พระ ใต้ ท้องพญานาคค่ะ ท้องปู่ศรีสุโธ
การขอพร ดอกไม้แล้วไป
นี่ค่ะ
ไปหาข้างล่าง
ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงพามาเบิงภาพและบรรยากาศ แต่ก่อนเป็นสะพานเนาะค่ะเป็นสะพานมีศาลากลางน้ำวันนี้เพิ่นก็มาสร้างองค์ปู่ย่ามาถอดฟังถึงนี่เนาะ ภาพบรรยากาศมาเที่ยวกันเด้อมาไหว้ปู่กันเด้อค่ะคำชะโนดสองละบ้านคำศรีดา ตำบลอำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะทางสิไปคำชะโนดต้องผ่านนี่ก่อนค่ะทางจะไปคำชะโนดเลี้ยวซ้ายเข้ามาบ้านหนองเม็กกับ เส้นทางหนองเม็กบ้านดุงนะคะอยู่ซ้ายมือค่ะบ้านคำสีดาจับ จี พี เอส มาได้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเพิ่นก็เฮ็ดทางมาตรงนี้เนาะห้องน้ำก็เฮ็ดแล้ว ทางมานี่ก็เฮ็ดแล้ว ก็เจริญขึ้นกว่าสมัยก่อนตั้งแต่เจ๊แดงมาครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้บ่ได้เข้ามา ปู่ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่แล้ว เพิ่นสร้างแล้วเพิ่นก็ไปอยู่หม่องใหม่เนาะค่ะ เฮาก็เลยบ่ค่อยได้เข้ามา ก็มีขายปลา ทุกอย่างคือเก่าค่ะ มีหอยมีปลาไหล มีเต่าค่ะ มีปลาดุก มีสัตว์น้ำ
โอ้ยเจ๊แดงเป็นยังเนาะค่ะ
มาไหว้ปู่นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ โดนเราไม่ได้มาฟาดเตาตัวเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
เก้าเก้าค่ะ
เก้าเก้าจะได้เก้าหน้าเนาะนก
จ้า
นกกับเก้าเก้าบ่
นกอันนกร้อยเก้าเก้าค่ะ
ร้อยเก้าเก้า
จ้า
บ่ได้เข้ามาโดนแล้ว
เห็นกระโดด
นานๆที่ยังได้เข้ามา
พอดีพอดีเลยมือนี่มาพอดีก็เห็นพอดีเลย
ปู่เพิ่นกับบ่อยู่เนาะ
พอดีมาเห็นพอดีเลยมือนี่แสดงว่าดวงดีแน่นอน
มื้อนี้คืออยากมาจังใดบ่มื้อนี้วันพระ มาแต่วัดก็เลย อยากมา ค่ะ ว่างๆมาไหว้ปู่เถาะกันเลยมา ค่ะท่านผู้ชมมากับพระหัตถ์ค่ะ กับพระหัตถ์กับน้องคำแพง นี่ค่ะเพิ่นมา ให้อาหาร บ่ได้ซื้อหัวอาหารมาเนาะ
เรียกค่ะแม่หัวอาหารมาได้จ้ากินข้าวค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า โอเค
ยายคนมาหาพอดีขายของ
เอาเอาหัวอาหาร เอาหัวอาหารไปให้ปลาครับ
เห็นแล้ว
ซื้อหัวอาหารแล้วเมื่อวานสาธุ
มาเลยเจ๊
สาธุเด้อ ให้อาหารปลา อ้าวคำแพงปลาจะสวบ <laughs> เอา
เฮ้ยปลาทำไมมันเยอะจังเลยปลาปลาปลา
เอาให้ลูก ปลาดุกปลานิ่นบ่มีบ่
เป็นมึงมีแต่ปลาตะเพียนตัวนี้
ปลานิ่นอยู่ฟังพุ่น
มาวางคำแพงวางลูก
แต่ก่อนปลานิ่นหลายนี่คือปลาดุกหลายนะ อุ้ยนนปูนตาปลาตะเพียนปลาดปลาตะเพียน โอ้โหมีแต่ปลาตะเพียนเลยนั่น
เฮ้ยมันแพงจะไปไก่เด้อ
ปลาดุกก็อยู่เป็นหมู่นะ ปลาดขี่กัน
อาหาร
โอ้ย
เดี๋ยวเป็นตัวมากเลย
แต่สะอ่อนคัก ขอโทษหลายๆ
ใช่ใช่
หลานเพิ่นจะอาปาก
หวานใกล้ๆหน่อย
อือ จะสอนปลา
โอ้ยมันจะปากแล้วโอ้ยหลับเขาอ้าปากเลยเขาอ้าปากรับเลย
ตัวใหญ่ก็มีนี่
เอา ยเขาอ้าปากรับแล้วคำแพงอย่าไปไกลนะลูกคำแพงขยับมาหน่อยลูก ขยับไปขยับเข้า อ่าในตัวเบลอเลยบักสองโล
อ๋อ โอ้ ยืนให้มันนี่นี่นี่ยืนให้มันนี่จึ๊บ เอ้ามันสิกัดมือเด้อ วานเลย ค่ะท่านผู้ชมคิดถึงสมัยก่อนเนาะ มาเข้ามา ตั้งแต่เพิ่น ว่าท่านได้ ก่อ เข้ามากำลังว่างโค้งเหล็กอยู่ นะคะท่านผู้ชม คนก็เที่ยวมาบ่ขาดใจ ต้นตะเคียนก็ยังอยู่ ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศความเก่าความหลัง เดี๋ยวสิพาขึ้นหอปู่ ไปจกไห เมื่อนั้นจกกะเข่าห้าน้อยเข่าเล่า ค่ะท่านผู้ชมบ่ายปูลงมาแล้วเจ๊แดงก็มาไหว้ แม่ย่าศรีดาจันทร์แล้วก็มาไหว้ปู่ พ่อปู่ฤาษีเนาะค่ะ บรรยากาศคนกำลังไหลเข้ามาเมื่อนี้วันพระ ไม่ตรงกับวันอาทิตย์เด้อค่ะ ถ้าตรงกับวันอาทิตย์นี่คนก็สิหลายกว่านี้เนาะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ขึ้นมาที่หอปู่กันแล้วเนาะค่ะ จุดธูปไหว้ไหว้แล้วพวงมาลัย พานดอกไม้ ขอไหว้ปู่ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ไหว้แล้วค่ะ ตั้งนะโมสามจบก็ กายาวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายาวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ขอพรบารมีปู่ จงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ภัยอันตรายอย่าได้มาไก่กำศัตรูหมู่มารอย่าได้มา ใกล้ ขอให้แพ้ภัยไป คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ ตามความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้รังร่ำรวยมั่งมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ได้ทำบุญตามรอยพระพุทธศาสนาสืบต่อไป แล้วก็ ให้ถูกเลขถูกหวยทุกงวดเด้อปู่เด้อถูกทุกวันที่หนึ่งและสิบหกเด้อปู่ ซื้อหยังก็ขอให้ถูกซื้อหนังก็ขอให้ปังซื้อตัวใดก็ขอให้ถูกเด้อปู่เด้อ มาจับให้ ล้วงให้กัน จะได้ตัวใดเนาะ อ้าวคือได้เก้าค่ะเก้า เก้านะคะไม่ใช่หกเนาะเก้าค่ะ ได้เก้าแล้ว อ้าวตัวไหนเนี่ย เลขเลขยังเนี่ย เลขสอง สองนี่นี่เนาะขีดเส้นใต้ เลขยังค่ะ
สองหรือสาม
สองนี่นี่เนาะ
แม่แล้วมั้ง
สองบ่
แม่นสองล้าน
ขีดเส้นใต้พร้อมเนาะ
นี่ไม่ใช่แปดเหรอ
บ่แม่น
แปดหรือสองสองเหรอ
สอง อ๋อเก้าสองแล้ว พอตัวที่สาม ที่จริงซื้อสองตัวก็ได้นะเอ้าเก้าอีกบ่ เอ้าเก้าหรือหก
หกเพราะว่าขีดเส้นอยู่ข้างใต้
บ่เอ้า โอ้ยเก้าสองหกตี
ใช่
เอ้า
เพราะว่าขีดข้างใต้แสดงว่าเป็น
เมื่อกี้จับได้เลขเก้า วันนี้มาจับได้เลขสองมันมาจับได้เลขหก
สองเก้าหก
อืม
หกเก้าสอง
เก้าวังหนึ่งนะหัวบ่จอดกันนี่จะเป็นเลขเก้าอันนี้เลขหกนี่
เลขหกว่าเอาเข้าบนเส้นที่ขีดของเราแสดงว่า
อืม อ่ะเก้าสองหกค่ะท่านผู้ชม โอ้ยสิเป็นเลขหยังต่อยมันงั้น ต่อยห้าน้อยมือแรงนี่ไปฮอดล่าวไปฮอดเลขไงเลยค่ะ นะคะ ขอพรน้ำปู่แล้วก็ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงพามาเบิงภาพและบรรยากาศ แต่ก่อนเป็นสะพานเนาะค่ะเป็นสะพานมีศาลากลางน้ำวันนี้เพิ่นก็มาสร้างองค์ปู่ยาวมาถอดฟังถึงนี่เนาะ ภาพบรรยากาศมาเที่ยวกันเด้อมาไหว้ปู่กันเด้อค่ะคำชะโนดสองละบ้านคำศรีดา ตำบลอำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะทางสิไปคำชะโนดต้องผ่านนี่ก่อนค่ะทางจะไปคำชะโนดเลี้ยวซ้ายเข้ามาบ้านหนองเม็กกับ เส้นทางหนองเม็กบ้านดุงนะคะ อยู่ซ้ายมือค่ะ บ้านคำสีดาจับ จี พี เอส มาได้ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ